สวัสดีนักศึกษาวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดในเรื่องของ นะสภาวะโลกร้อนกับการเกิดรูโหว่ของชั้นโอโซนนะครับเป็นตอนที่3นะครับในเรื่องในบทที่3ซึ่งนะครับการเกิดรูโหว่ในชั้นโอโซนนั้นนะยังเป็นประเด็นที่หลายคนยังเข้าใจผิดนะว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิด ภาวะโลกร้อน ซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะครับการที่ชั้นโอโซนถูกทำลาย จนเกิดรูโหว่ไม่ได้เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิด โลกร้อนขึ้น แต่ทำให้รังสีที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์และสิ่งมีชีวิตผ่านเข้ามายังโลกมากขึ้น นะครับอันนี้ก็คือในเรื่องของ นะครับสภาวะโลกร้อนกับการเกิดรูโหว่นะครับในชั้นโอโซน อย่างไรก็ตามนะครับแม้ว่าการเกิดภาวะโลกร้อนไม่ได้มีสาเหตุโดยตรง นะจากการเกิดรูโหว่ในชั้นโอโซน แต่นะครับการเพิ่มขึ้นของสารทำลายชั้นโอโซนในชั้นบรรยากาศ จะ ไปเพิ่มความหนาของชั้นบรรยากาศในชั้นโทรโพสเฟียร์ นะซึ่งจะทำให้รังสีความร้อนถูกสกัดกั้นและแผ่ความร้อนกลับมายังพื้นผิวโลกได้มากยิ่งขึ้น สารนะครับที่ไปทำลายบรรยากาศชั้นโอโซนก็คือสาร CFC หรือคลอโรฟลูออโรคาร์บอนนะครับ ซึ่งนะครับมี ศักยภาพสูงสุดในการทำลายบรรยากาศชั้นโอโซน และก็มีเสถียรภาพสูงในการคงตัวอยู่ในชั้นบรรยากาศ นะครับก็คือสาร CFC หรือสาร คลอโรฟลูออโรคาร์บอนนั่นเอง นะที่มาของสาร CFC มาจากที่ไหนบ้างนะครับอันแรกคือนะครับในอุตสาหกรรมนะครับทำโฟม นะครับสองนะครับ ในอุตสาหกรรมการทำเครื่อง นะทำความเย็นนะครับในตู้เย็นนะ อุตสาหกรรมแอร์นะครับ อันที่3นะครับใช้เป็นฉนวนกันความร้อนของตัวบ้าน ที่4นะครับใช้เป็นสารขับดันในกระป๋องสเปรย์ เช่นสเปรย์ปรับอากาศอันที่5นะครับใช้ทำภาชนะบรรจุอาหาร 6 ใช้ผลิต นะ ฟูกที่นอนและเบาะที่นั่งนะครับ7ใช้ทำวัสดุก่อสร้างอื่นๆซึ่งนะครับจากข้อ นะ4ถึงข้อ7นี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์จากโฟม นะที่ผลิตจากการใช้สาร CFC นะครับที่เป่าเข้าไปในพลาสติกระหว่างกระบวนการ polymerization นะทำให้โฟมแข็งและก็โฟมอ่อนนะครับอันนี้ก็คือที่มาของสาร CFC นะครับ ผลกระทบของสาร CFC นะครับต่อสิ่งมีชีวิต นะซึ่งสาร CFC นี้นะครับจะไปทำลายบรรยากาศชั้นโอโซน นะครับในบรรยากาศชั้นสตราโตสเฟียร์ นะซึ่งบรรยากาศชั้นนี้นะครับจะทำหน้าที่เป็นฉนวน กั้นนะจะเป็นฉากนะทำหน้าที่เป็นฉากกั้น รังสีอัลตราไวโอเลตนะหรือ นะรังสี UV นะซึ่งรังสีตัวนี้นะจะเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต ไม่ให้ส่องลงมาจนถึงผิวโลก นะครับก๊าซโอโซนสามารถกรอง รังสีอัลตราไวโอเลตนะครับโดยเฉพาะรังสีอัลตราไวโอเลตนะชนิด B นะครับหรือ UVB นะซึ่ง นะ รังสีนะครับอัลตราไวโอเลตชนิด B นั้นนะจะมีความยาวคลื่นอยู่ที่ 280 ถึง 300 นะครับ 20 นาโนเมตร นะเป็นรังสีที่มีอันตรายต่อ สิ่งมีชีวิตมากนะครับ อันนี้ก็คือ นะครับ นะรูปแสดงนะครับรูโหว่ชั้นโอโซนเหนือนะทวีปแอนตาร์กติกที่ถูกทำลายมากขึ้นนะในแต่ละปีนะครับ นะสีเข้มนะก็คือรูโอโซนนะสีเข้มเนี่ยคือรูโอโซน นะครับ นะภาพซ้ายนะภาพซ้ายนี่ในปี 1979 นะเป็นปีนะที่มีการวัด ชั้นโอโซน โดยดาวเทียมนะครับซึ่งระดับของโอโซนอยู่ที่ 194 ดับสันนะครับหรือดับสัน unit นะครับก็คือ นะหน่วยของวัดโอโซนนะครับ เขาก็ใช้ดาวเทียมวัดนะครับในปี 1979 นะครับแล้วก็ภาพนี้ นะครับ นะวัดในปี 1989 นะครับ 10 ปีต่อมานะครับนะเป็นปีที่ พิธีสารมอนทรีออลมีผลบังคับใช้ นะทำให้ระดับโอโซนนี่ลดลงนะเป็น 108 ดับสัน นะครับ นะ อันนี้คือภาพปี 2006 นะครับนะชั้นโอโซนลดลงอยู่ที่ 82 ดับสัน นะครับ ดับสันก็คือลดลงเรื่อย นะ ภาพขวานะภาพขวาล่างนี้นะครับปี 2010 นะปี 2010 นะมีค่าเพิ่มขึ้นเป็น 118 นะ118 ดับสัน นะครับอันนี้ก็คือ นะแต่ละปีนะเราจะเห็นว่า นะครับบรรยากาศชั้นโอโซนนี่ถูกทำลายลงไปนะอันนี้เป็น 194 อันนี้ 108 นะครับอันนี้ก็ 82 นะต่ำสุดอันนี้ก็เพิ่มขึ้นมานะครับเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะ118 ดับสันนะครับดีขึ้น นะครับ ซึ่งนะครับสารที่นำมาใช้แทนสาร CFC นะครับ นะก็มีการคิดค้นนะและนำสารอื่นมาใช้แทนสาร CFC ก็คือสารไฮโดรคลอโรฟลูออโรคาร์บอน นะครับหรือสาร HCFC นะครับ ซึ่งสารตัวนี้ก็คือเป็นสารที่มีการเติมหมู่ไฮโดรเจนนะลงไปในโมเลกุลเดิมของสาร CFC ทำให้ นะครับ เสถียรภาพลดลงแล้วก็ถูกทำลายในชั้นบรรยากาศได้ง่ายขึ้นนะครับ นะสารตัวนี้นะครับนะได้ถูก นะนำมาใช้แทนสาร CFC นะก็คือสาร ไฮโดรฟลูออโรคาร์บอน พิธีสารมอนทรีออล นะครับซึ่งพิธีสารมอนทรีออลนั้นนะเป็นพิธีสารที่ว่าด้วยการเลิกใช้สารทำลายชั้นโอโซนนะมีการลงนาม นะพิธีสารมอนทรีออลนั้น นะครับ ในปี นะครับ1987นะครับหรือปี 2530 นะครับ ซึ่ง นะพิธีสารมอนทรีออลนั้นถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของอนุสัญญาเวียนนา นะครับดังนั้นนะครับองค์การสหประชาชาติจึงได้ประกาศให้วันที่ 16 กันยายนของทุกปีเป็นวันโอโซนโลก นะครับ นับตั้งแต่ปี 2530 เป็นต้นมานะครับ และก็มีการประกาศ ให้มีการลดและเลิกใช้สารทำลายบรรยากาศชั้นโอโซนให้หมดสิ้นไปภายในปี 2553 นะครับ ถึงนะครับแม้ว่านะ จะมีสนธิสัญญานะครับในการลดและเลิกการใช้สาร CFC แล้วนะครับ แต่สาร CFC นี้นะครับยังมีความจำเป็น ต่ออุตสาหกรรมบางชนิดอยู่นะครับจึงมีการใช้ สาร CFC กันอยู่ต่อไปนะครับแล้วก็ ก๊าซโอโซนก็ยังคงถูกทำลายอย่างต่อเนื่องนะครับจนนะส่งผลกระทบเป็น สภาวะโลกร้อนอย่างที่มนุษย์กำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบันนี้ นะครับ 3.4 นะครับ global warming disaster นะครับ มหันตภัยนะครับ หมายถึง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและมีความรุนแรงจนส่งผลกระทบต่อสิ่งต่างๆ จนเกิดความอันตรายเกิดการทำลายและเกิดความสูญเสียอันนี้ความหมายของนะครับ มหันตภัย นะครับ มหันตภัยโลกร้อน นะครับ หมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นและสร้างความเสียหายความสูญเสีย และส่งผลกระทบ เหล่านี้นะครับมีสาเหตุมาจากสภาวะโลกร้อนนะครับซึ่งผลกระทบเหล่านี้เนี่ยนะครับมาจากสาเหตุของสภาวะโลกร้อนนะครับ ผลของ นะผลกระทบของมหันตภัยโลกร้อนมีอะไรบ้างนะครับ เราก็จะพูดใน นะครับ3ประเด็นด้วยกัน1นะครับผลกระทบต่อความหลากหลาย นะ ทางชีวภาพและระบบนิเวศแล้วก็ ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม นะครับ 3.5 นะครับผลกระทบของ มหันตภัยโลกร้อนนะต่อความหลากหลายทางชีวภาพและระบบนิเวศ นะครับอันแรกนะครับมีผลกระทบต่ออะไรบ้างนะครับอันแรกคือมีผลกระทบต่อสรีรวิทยานะครับ นะ effects on physiology นะครับซึ่งมันจะส่งผลโดยตรงต่อกระบวนการเมตาบอลิซึมและอัตราการเจริญของสัตว์นะในสิ่งแวดล้อม นะครับส่งผล นะกระทบโดยตรงต่ออัตราส่วนระหว่างเพศนะครับ ของจำนวนไข่ที่รอดชีวิตนะครับ ส่งผลกระทบต่อกระบวนการสังเคราะห์แสง นะครับ photosynthesis นะกระบวนการหายใจของพืช respiration และองค์ประกอบต่างๆของเนื้อเยื่อนะพืช นะ tissue composition อันนี้คือผลกระทบต่อสรีรวิทยานะครับ ของพืชและสัตว์ในสิ่งแวดล้อมเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากว่า นะครับเมื่อ นะครับมหันตภัยโลกร้อนเนี่ย นะเกิดขึ้นแล้วเนี่ยสัตว์ นะหรือ นะพืชจะต้องมีการปรับตัวเอง ให้เข้ากับ นะสิ่งแวดล้อมที่มันเปลี่ยนไป นะครับ นะถ้า พืชและสัตว์ไม่สามารถปรับตัวอยู่ได้ก็จะถูกทำลาย นะ ทำให้ นะ สูญเสียนะความหลากหลายทางชีวภาพนะครับอันนี้ก็คือทำให้ นะครับมีผลกระทบต่อ สรีรวิทยาของพืชและสัตว์นะทำให้ นะสัตว์และพืชเนี่ย นะครับต้อง ปรับตัวนะปรับตัวให้เข้ากับสภาพที่มันเปลี่ยนไปนะครับ อันที่สองนะครับผลกระทบต่อชีวภูมิอากาศวิทยานะครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะจะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงฤดูกาลและช่วงเวลาในการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต นะครับ จาก นะครับตรงนี้จะเห็นได้ว่า นะครับ การเพิ่มขึ้นของปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ในบรรยากาศนะครับ จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศก็คือ อุณหภูมิของโลกเรามันเพิ่มขึ้น นะครับ นะการเปลี่ยนแปลงนะรูปแบบของหยดน้ำฟ้านะครับใน นะสิ่งแวดล้อมในธรรมชาติการเปลี่ยนแปลงในแง่ของสีและความรุนแรง นะครับของ การเกิด ต่างๆนี่นะรุนแรงมากขึ้นและมีความถี่มากขึ้นนี่จะ ส่งผลให้เกิดนะครับผลกระทบต่อสรีรวิทยาเช่นกระบวนการสังเคราะห์แสงดังที่ได้กล่าวมาการหายใจ การเจริญเติบโตของพืช นะครับหรือภาพในการใช้น้ำองค์ประกอบของเนื้อเยื่อ อัตราเมตาบอลิซึมและการย่อยสลาย นะส่งผลให้ เกิดผลกระทบต่อนะชีว นะภูมิอากาศเช่นการเปลี่ยนแปลงฤดูกาล นะเช่น ช่วงเวลาในวงจรชีวิตของสิ่งมีชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ แล้วก็ส่งผลกระทบต่อการเจริญการกระจายพันธุ์ของสิ่งมีชีวิต นะไม่ว่าจะเป็นในบริเวณนะแถว ขั้วโลกเหนือนะครับการย้ายถิ่นฐานไปยังที่สูงขึ้นนะครับเพื่อ นะให้สามารถที่จะทำให้นะเผ่าพันธุ์นะสามารถดำรงชีพอยู่ได้ นะครับแล้วก็การปรับตัวให้อยู่ในนะแหล่งเดิมได้นะแต่ต้องปรับตัวให้มากขึ้นนะ ซึ่งทั้งหมดนี้จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง นะความสัมพันธ์ระดับสายพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตนะเช่น ในเรื่องของภาวะการแข่งขัน ภาวะของผู้ล่านะภาวะของผู้ล่าหรือเหยื่อ นะ predation พวกนี้นะภาวะของการติดเชื้อปรสิตนะครับการเปลี่ยนแปลงภาวะ การพึ่งพากันนะครับจะทำให้เกิดนะสองอย่างคือการเปลี่ยนแปลงการกระจายพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตในสิ่งแวดล้อมแล้วก็ ทำให้บางสายพันธุ์นั้นมีการ สูญพันธุ์นะครับบางสายพันธุ์มีการสูญพันธุ์นะครับ นะซึ่งการเปลี่ยนแปลงการกระจายพันธุ์แล้วก็การสูญพันธุ์ของ สิ่งมีชีวิตบางสายพันธุ์นั้นจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง นะเกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของกลุ่มสิ่งมีชีวิต นะองค์ประกอบของสิ่งมีชีวิตนะครับ แล้วก็จะมีการ นะเพิ่มขึ้นของวัชพืชหรือสายพันธุ์ที่ฉวยโอกาสคือ สายพันธุ์ที่สามารถดำรงชีพอยู่ได้ในสิ่งแวดล้อมที่มันเปลี่ยนแปลงไป นะครับอันนี้ก็คือ ผลกระทบของมหันตภัยโลกร้อนนะครับต่อความหลากหลายทางชีวภาพและระบบนิเวศ